สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องใบบัวสุดสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวขนมโอริโอนะคะ แกะดูเลย ตัวแรกเราจะได้อะไรมาดูกันนะคะโอ๊ย ตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรมองไม่ออกอะทุกคน มันคือตัวอะไรอะ <coughs> ทุกคนมันคือตัวหน้าซอง ใช่ไหม ตัวหน้าซองแหละ เนี่ย ตัวหน้าซองเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย มองเห็นกันไหม เนี่ย ไม่ใช่
บัวกินยาอย่าง
กินหมดแล้ว
จริงอะ
อืม
กินจริง ๆ นะ
จริง เราจะมาสวบคนนี้กันนะ โห นี่ก็ได้แล้วเหรอ โอ๊ย ไอที่ก้มไปเมื่อกี้คือจะจำนะคะ มาดูอันสุดท้ายเลย จบชีวิต
ทำอะไรมัน
ไม่ได้
ไอ้กอนเอาต้มมาให้
โอ้โห กินไงหวั่นไหว
พรุ่งนี้ไง
โอ้โหเพียบเลยวะ
ทีนี้ก็กดไลค์
เดี๋ยวขึ้นมาใส่
กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่เผ็ด
ทำอะไรจ๊ะ
จะโอนตัง